คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะรอบนี้เรามาอยู่กันในหน้าเกม Egypt Book นั่นเองนะ หรือว่าพี่เสกหรือหมากับนกของเรานั่นเองนะครับ
Okay.
แน่นอนว่าผมมาในช่วงเวลา jackpot time นะ หลังที่มันปิดปรับปรุงนะครับ ปิดปรับปรุงเอ่อไปช่วง สิบโมงนะถึงบ่ายนะครับ อ่ะพอเปิดเจ๊สวยก็แจ้งเข้ามานะครับผม นี่นะ เพิ่งเริ่ม บ่ายโมงยี่สิบนะครับ ถึงบ่ายสองยี่สิบนะ ก็มีสองค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ นี่สี่เกมนี้เลย แล้วก็ พี จี นะมีกานิชานะครับ มาจองหนึ่งแคนดี้แล้วก็พิเศษของเรานั่นเองนะครับ นี่ในกลุ่ม <laughs> อ่ะ มันก็ไม่มีอะไรนะ เพราะว่าเพิ่งปิดปรับปรุงอันนี้ก่อนปิดนะครับ นี่ประมาณนี้ โอ้โห สาวถ้ำอ่ะ พอ มาลองพิเศษกันอีกรอบแล้วกัน นะ มันจะได้ไหม วันนั้นเราเสียไปไม่นี้ เอ้ย ไม่รู้วันนี้เราแก้คืนได้หรือเปล่านะ ไป อ่ะ มาทุนห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยก็ไป เดี๋ยวหาซื้อ
Okay.
ยังไง โอ้สิบมา เค สามกางเขนหนึ่ง เฮ้ย ยังได้อยู่ โอ้ อุ๊ย ยังได้ เค ต่อ อี เค ได้ A แน่นอนนะ เอ เจ นะ อุ้ย เข้าเลยเปล่า เข้าฟรีเองเหรอ อู้หู เอาดิ เชี่ย มาไม่ต้องซื้อ อุ้ย ห้าตัวด้วย เป็นไง มา ลึกลับนะครับ อุ้ย สิบคูณสิบไป โอ้เชี่ยเอ้ย อ่า สิบสองคูณหนึ่ง แต่ก็ไม่แน่นะ มันอาจจะได้ก็ได้ อู้ นี่ไง ครั้งก่อนเราแบบ ได้ช้อยที่ดีที่สุดอะเราหมุนสูงสุด คูณสูง อู้ เสก เสกอะไรอะ เชี่ย เสกไม่ดูตามม้าตาเรือเลย นะ ได้คูณสูงสุด หมุนสูงสุด เชื่อไม่ได้เลยสักอย่าง เสกปึ๊บ อือหือ เสกมั่วไปหมด วับ <laughs> ปวดตับเลยเสกอย่างเงี้ย เอา โอ้โหเวน มันเสกทุกดอก <laughs> โอ้ปวดหัวเลยกู สิบเจ็ดบาทนะ สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์บาท ดีนะที่ไม่ซื้อ ตายห่าเลยอย่างงี้ เสกมาเป็น A เออ แล้วทำไมข้างในไม่เสก ฮะ เมื่อกี้ โอ้โห เสกมั่วไปหมดไอเวน อ่ะ ไหนดูทรงดิ อืม หลวงตามาช่องแรก อุ้ย ขอตาได้ตาวะ มา สามเจ็ดห้า ห้าตัวอีกแล้ว มา สิบเก้าคูณหนึ่งนะ รอบนี้ขอเลือกเอง ลองเอาหมุนเยอะๆ สิบ <laughs> วาวไม่หยุด แต่เสกดีมากนะ ถึงบางทีมันจะเสกมั่วไปหน่อย แต่เสกบ่อยนะ อุ้ย โอ้โห สิบกับไม้กายสิทธิ์ ไอ้สัตว์ มาคิว อย่างนั้น มาดี สิบได้ต่อ มาเลย คิวไหมช่องสาม เจ็ดสิบสองบาท โอเค ถือว่าเริ่มมานะ ขอให้มาต่อเนื่อง เจ สิบ ไว้ ตายแล้ว อืม อย่างเงียบ เค สิบช่องสาม ขอสิบ <laughs> โอ้ เอาละ พอชมว่าเสกบ่อยนะ เริ่มไม่เสกละ โอ้วายไม่ วายไม่มีประโยชน์ อีกทีนึง เค สิบต่อ โอเค เจมาเหอะ อุ้ย เอาเจ โอเค สองร้อยสามสิบสามบาทนะครับ อ่ะ ก็ถือว่า เจ็บไม่เยอะนะ
Okay.
โอ้ เอาดิ scatter อึ๊บ มาซื้อเลย โอเคมีสี่ตัว ถ้ารอบนี้ไม่ได้เนี่ย หมดตูดแล้วนะ ลึกลับ สิบห้าคูณสิบ สิบไปลูกพ่อ เอา มา แต่อันนี้แหละของจริง นิ่งมาก ตายกูตาย อุ้ยงู เคมา ยังได้กางเขน เอ เค อ่ะ หนึ่งร้อยบาท
Okay.
เจ คิวหนึ่ง เสกดี เออ ไม้กายสิทธิ์ คิวสิบ เออ ยังได้สิบ ต่อด้วย กางเขนเจ เฮ้ย อ่า เก้าสิบสอง ยังต่ออยู่ อุ้ย แต่คูณสิบหกไปแล้วนะ ขอแค่ที่เหลือมันคอมโบนะ หรือว่าได้แผงใหญ่ๆอ่ะ โอเคเลย อุ้ย ขอเค อุ้ย ไม้กายสิทธิ์ว่ะ สิบมา ร้อยเจ็ดสิบหกบาท โอเค ไม้นี้มีกำไรนะ นิดหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ก็ไม่แน่ เกมยังไม่จบ สิบมา สวย ต่อด้วยอะไร เอ ได้ อย่างนั้น เอาดิ ร้อยเจ็ดสิบแปด
Wow.
เคต่อ อีกหนึ่งที โอเค จบไป หกร้อยยี่สิบหกบาทนะครับ โอเคนะ ถือว่าไม้นี้เราซื้อแล้วมันเป็นกำไรนะ โอ้โห ตั้งนาน เสกเป็น จะเสกมั่วได้ปะโอ้โห อยู่ข้างนอกก็ว่าว มาเทอร์โบนะครับ คิว ยังได้ โอ้เจ ดอกนี้ ยังไงต่อ สิบมา เคมา สวย อุ้ยเสียดายคิวอ่ะ <laughs> มันเลื่อนไปข้างหน้านะ เจสิบ ว้ายไอเวน มาดิ อือ อ่ะซื้อนะครับเบทห้ากลับไปที่เบทห้าเหมือนเดิม มา ลึกลับ สิบห้าคูณสิบ สิบมา โอเค สิบห้าคูณห้า มาดูดิว่ามันจะเป็นกำไรไหมไม้นี้ เฮ้ยเสก เสกอะไรอ่ะ อือหือดีนะที่มีวายเชื่อม ยังไง โอ้ มาดี คิวมาสวย เอ สามงูสาม เฮ้ยอ่ะเจ็ดสิบเก้าบาท กิบอีกละ ตายแน่กู เจ เค สิบช่องสามมา สิบมาเออเอาดิ เอ ต่อ อย่างนั้นโอ้โหเก้าร้อยเก้าสิบไอเชี่ย เอาแล้ว เฮ้ย พันสามเจ็ดสิบสาม เอาดิ โอ้โห เพิ่งแบบเห็นกำไรจ๋าๆแบบมางามๆก็รอบนี้นะ สวรรค์เริ่มเข้าข้างละ มา อุ้ยไม้กายสิทธิ์ เค เจ สิมา สวย เค เจ ต่อ อย่างนั้น A ช่องสาม สวยดิ อุ้ย สองห้าห้า เมื่อกี้ก็ A เต็มแผงนะ โอ้โห สองพันเอ็ด ไอ้ชี้ เฮ้ย เอา โอ้ สามพันหนึ่งร้อยหนึ่งบาทอะ เบ็ดห้านะ อันนี้ซื้อที่เบ็ดห้าบาท เบ็ดห้าบาทก็ฟาดไปเกือบครึ่งหมื่นแล้ว ดูดิ สี่พันหกร้อยห้าสิบสองบาท เฮ้ย เอาดิ เชี่ย เสกเป็น แต่ไม่เสกมั่วว่ะ ปัดเศษแล้วกันนะ เดี๋ยวเราอาจจะไป ซื้อที่เบ็ดสิบดู ลอง มา เฮ้ย สักหน่อย เออ เจ เค โอเคได้ J K ต่อแน่ๆ อย่างนั้น อืม อะไรล่ะน่ะ มา เปิดนี้ จะมีตัวที่ห้าหรือเปล่า โอเค มา อ่า ลึกลับเหมือนเดิมนะครับ สิบสองคูณสิบมา โอเค กลางๆ สิบสองคูณห้า จบนี้พอนะ ไม่เอาละ อุ๊ย ดวงตา ดวงตาแห่งอนุบิส อย่างไรเค สิบมาช่องแรก อุ้ย สิบเจ เอา อ่ะส่งดีนะ เสกมาโอ้เพิ่งเสกโดนตอนนี้แหละ ทุกทีนี่เสกมั่วไปหมด เอาดิ สามร้อยหกสิบ ถึงห้าพันปะ ขอนะคิดว่าน่าจะถึงอยู่กับ แปดหมุนที่เหลือนะครับ ยังไง พอบอกว่าจะถึงก็เบ้าไปเลย อุ้ยมา สามร้อย เชี่ย เอาเอต่อ โอเค ถึงห้าพัน เกินปะเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปดบาท ครับผมอ่ะ ต่อด้วย <laughs> อีกหน่อยนึงนะ โอเค โอ้หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบบาทเดี๋ยวสู้เบทห้าบาทไม่ได้อ่ะ อ๋อ โอเคนะครับพอเลิกนะ ถือว่าวันนี้เปิดหัวของวันเปิดหัวของเดือนมาดีนะครับหลังจากที่มันปิดปรับปรุงไปนะ แต่มันก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะเป็นที่ดวงของเราด้วยแหละ ซึ่ง มันอาจจะมาดีไง แต่ไม่รู้ว่าถ้าเรา เล่นต่ออีกหรือว่า ถ้าเข้ามาอีกเนี่ยมันจะดีไหมนะครับ ฉะนั้นก็เดี๋ยวดูก่อนนะทรงดีอย่างนี้อาจจะเข้ามาอีกรอบนะ อ่ะแต่ว่ารอบนี้พอแล้วนะครับเอาทุนมาที่ห้าร้อยนะตอนนี้มีห้าพันแปดก็ พอแล้วนะ เหมือนเดิม <laughs> ทุยเหมือนเดิมนะครับฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะสนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มนะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดซับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ